การสร้างบันไดทางเดินขึ้น สู่พระธาตุศรีเมืองปงในการก่อสร้างบันไดได้เริ่มประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมภายในหมู่บ้านร่วมกันเป็นเจ้าภาพขั้นบันได ขั้นละ300 บาท ชาวบ้านต่างร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ได้ปัจจัยเบื้องต้น 30,000 กว่าบาท จากนั้นก็ได้จัดให้มีการวางศิลาฤกษ์ลงจอบแรก บวงสรวงขอบารมีพระครูบาเจ้าศรีวิชัย และทอดผ้าป่าสามัคคีเป็นกองทุนก่อสร้างเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2546 ซึ่งได้ปัจจัยทวีคูณขึ้นเป็นจำนวนเงิน 300,000 กว่าบาท จึงได้เริ่มลงมือก่อสร้างโดยใช้แรงงานชาวบ้านช่วยกันหาบหินหาบทราย หาบน้ำแบกปูนแบกเหล็กผสมปูนและค่อยๆเทบันไดขึ้นไปเป็นขั้นๆจนถึงขั้นที่ 300 กว่า ชาวบ้านเริ่มเหนื่อยและท้อเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องแบกต้องหามขึ้นเขาไปวิธีเดียว พระณัฐชัยจึงได้อธิษฐานขอบารมีองค์พระธาตุศรีเมืองปงอีกครั้งว่า ถ้าหากพระธาตุศรีเมืองปงเป็นของดีจริง ขอให้มีคนเอาปั๊มน้ำมาถวาย มาช่วยตัดถนนให้ทีเถิด และแล้วก็มีคนเอามาถวายและมาตัดถนนให้จริงๆ ดังคำอธิษฐาน ทำให้ง่ายต่อการก่อสร้างบันไดอีกครั้ง จึงได้เทบันไดขึ้นไปจนถึงขั้นที่ 600 กว่า ปั๊มน้ำเริ่มหมดแรงกำลังส่งถนนก็ยังไกลอีกทำให้การก่อสร้างล่าช้าชาวบ้านหมดแรงท้อแท้ท่านจึงได้อธิษฐานขอบารมีอีกครั้งและก็ได้สมความปรารถนา คือมีคนมาสนับสนุนสิ่งต่างๆทำให้สะดวกต่อการเทบันไดขึ้นไปอีกเรื่อยๆในช่วงเวลาการเทบันไดพระณัฐชัยท่านเจ้าอาวาสได้ขึ้นไปปลูกกุฏิอยู่บริเวณลานหน้าพระธาตุศรีเมืองปงเพื่อขึ้นไปปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ และคอยเป็นกำลังใจแก่ญาติโยมชาวบ้านที่มาช่วยกันเทบันไดทั้งกลางวันกลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง 254 ขั้นสุดท้ายชั้นบนก่อนจะถึงลานพระธาตุศรีเมืองปงนั้น ได้ใช้เวลาในช่วงตอนกลางคืนเทบันได มีชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทั้งหญิงและชายได้ช่วยกันผสมปูนเทลงรางสังกะสี และเขี่ยปูนที่ติดขอบรางสังกะสีและอื่นๆ เป็นภาพที่แสดงออกถึงความร่วมแรงร่วมใจและสมานสามัคคีกันของคนในชุมชนได้อย่างน่าชื่นชมยิ่งนัก ในคราวแรกที่จะเริ่มก่อสร้างบันไดทางขึ้นนั้น ทางวัดและชาวบ้านได้มีมติที่ประชุมร่วมกันว่า จะสร้างบันไดทางเดินขึ้นไปบรรจบกับลานพระธาตุศรีเมืองปง เสร็จแล้วจะวางฤกษ์สร้างศาลาระเบียงคดรอบพระธาตุศรีเมืองปง และทำการบูรณปฏิสังขรณ์พระธาตุเพียงเท่านั้น ยังไม่ได้มีความคิดที่จะสร้างเป็น โลหะปราสาทครอบพระธาตุดังที่เห็นแบบปัจจุบัน หากหลังจากที่สร้างบันไดขึ้นมาถึงลานพระธาตุศรีเมืองปงเสร็จและได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อจะสร้างศาลาระเบียงคดรอบพระธาตุเจดีย์ รวมทั้งทอดผ้าป่าหาทุนได้งบประมาณ 150,000 บาท เป็นทุนก่อสร้างศาลาเบื้องต้นแล้ว เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนก็ยังไม่ได้สร้างศาลาดังกล่าวด้วยเหตุขัดข้องหลายประการ ระหว่างนั้นพระณัฐชัยซึ่งได้อยู่ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาในกุฏิบนลานพระธาตุเจดีย์ก็ได้มีนิมิตเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติถึง3 ครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันอันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ โดยในครั้งแรกนั้นท่านได้เห็นภาพตัวเองอยู่ในห้องโถงใหญ่สงบเงียบอากาศเย็นมากและสามารถมองเห็นตัวเองได้รอบทิศทางเพราะในห้องโถงนั้นเป็นเสมือนห้องกระจกใสสะท้อนเงาได้ทุกด้านครั้งที่สอง ท่านได้เห็นตัวเองอีกครั้งในที่เดิมแต่ตรงกลางห้องโถงนั้นปรากฏพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่มีรัศมีพระวรกายขาวนวลเปล่งปลั่งงดงามมากและครั้งที่สาม ท่านเห็นเป็นอาคารตั้งสูงตระหง่านอยู่ตรงหน้ามีหลังคาลดลั่นเป็นชั้นชั้นมียอดแหลมเป็นร้อยร้อยยอดยิ่งใหญ่และมีความงดงามวิจิตรการตาอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาถึงนิมิตที่เกิดขึ้นถึง3 ครั้ง3 ครา ประกอบกับความเป็นจริงที่เห็นสภาพขององค์เจดีย์บรรจุพระธาตุที่มีอายุยืนนานกว่า100 ปีเริ่มชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เนื่องจากความยากลำบากในการขึ้นไปควบคุมการก่อสร้างบนยอดเขาและงบประมาณที่จำกัดในคราวนั้นอาจทำให้การก่อสร้างไม่ได้เป็นไปตามแบบแปลนหรือถูกต้องตามแบบแผนจารีตประเพณีท้องถิ่นมากนัก นี่อาจเป็นนิมิตที่มีนัยสำคัญว่าถึงวาระแล้วที่องค์พระธาตุเจดีย์อันเป็นถาวรวัตถุทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของวัดบ้านปงสมควรจะได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์อีกครั้ง